สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Click นะครับ Click จะเป็น caster 4ดาวนะ ตัวนี้จะเป็นสาย Mech-accord Caster นะครับ จะเป็นสายเดียวกับ Goldenglow นะครับ ก็คือจะมีโดรนประจำตัวในการช่วยต่อสู้นะครับ มาดูกันที่สกิลติดตัวนะครับ ก็สามารถบังคับโดรนได้นะ โดรนโจมตีเป็นเวทนะครับ เมื่อโดรนโจมตีใส่ศัตรูตัวเดิมซ้ำๆนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น ทำ damage ได้มากขึ้นนั่นแหละ สูงสุดอยู่ที่ 110% นะครับ ก็จะ ทำให้ค่อยๆเพิ่ม damage ไปเรื่อยๆ เมื่อโจมตีใส่เป้าหมายเดิมซ้ำๆ ที่ talent นะครับ จะทำให้ Click และโดรนของเธอเนี่ย ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 12 2 หน่วยนะ ตัวละครนี้จะไม่มีได้ buff จากการอัพ potential ในส่วนของ talent นะครับ talent จะยังเหมือนเดิม แม้ potential จะเพิ่มเป็น 5 แล้วตามนะครับ มาดูกันที่สกิลนะ สกิล1เป็นสกิลที่ไม่มีใครหยิบมาใช้กันนะครับ ตัวละครนี้แต่ขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะ สกิล1เป็น สกิลหลอดสกิลเด้งเองนะครับเป็นสกิลกดใช้ SP ตั้งต้น 5 ใช้ SP 37 ระยะเวลาสกิล 25 วินาที ที่เลเวล 7 เมื่อเปิดใช้งานจะทำให้ความ พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% นะครับ ต่อมาสกิลที่ 2 อันนี้คือสกิล signature ของตัวละครนี้นะ หลอดสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้นะครับ SP ตั้งต้น 10 ใช้ SP 45 ระยะเวลาสกิลอยู่ที่ 26 วินาทีนะ เมื่อกดใช้แล้วเนี่ยระยะโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ จะเพิ่มขึ้นเทียบเท่ากับ sniper ก็คือจะมี 2 ช่องตรงนี้เพิ่มขึ้นมาจากระยะเดิมนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นที่เลเวล 7 นะครับ เพิ่มพลังโจมตีขึ้น 58% แล้วก็ปล่อยโดรนออกไปโจมตีศัตรูด้วยนะครับ เมื่อกดใช้สกิลอยู่จะเห็นว่าโดรนกับบางครั้งนะครับ โดรนจะโจมตีคนละตัวกับเป้าหมายที่ Click โจมตีอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูที่ Paradox จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี buff นะครับทำให้ทั้งตัว Click เองและโดรนนะครับ มีโอกาส 23% ในการ stun ใส่ศัตรูนะครับ stun อยู่ 0.7 วินาที ก็ไอตัวอักษรเหลืองๆเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อโดรนล็อกเป้าหมายแล้วนะครับ ใส่ศัตรูตัวเนี่ยจะไม่เปลี่ยนเป้าหมายจนกว่าศัตรูนั้นจะ โดนถูกกำจัดทิ้งหรือระยะเวลาสกิลหมดลงนะครับ ถึงจะกลับมาหาเจ้าของนะ ก็คือเมื่อศัตรูนั้นน่ะอยู่ในระยะเวลาสกิลศัตรูนั้นเดินผ่านมาเนี่ยโดรนจะเข้าไปโจมตีถึงแม้ศัตรูนั้นจะออกจากระยะโจมตีของ Click ไปแล้วโดรนก็ยังตามไปโจมตีอยู่จนกว่าศัตรูนั้นจะถูกกำจัดนั่นเองนะครับ หรือถ้าสกิลหมดอายุลงก็จะหยุด แล้วก็กลับมาโจมตีแบบเดิมนะ ทีนี้ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละคร4ดาวที่สำหรับผู้เล่นเก่านะครับจะถือว่าเป็นตัวละครที่ใหม่ เพราะว่ามาทีหลัง มาค่อนข้าง เล่นไปกี่ปี หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้นะ เป็นตัวละครที่ออกมาทีหลังนะครับทำให้ผู้เล่นเก่าอย่างเช่นผมเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้หรอกเพราะว่า ในช่วงที่ตัวละครนี้ออกมาก็จะมีแบบตัวละคร5ดาว6ดาวใช้แล้วอะไรเงี้ยแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตัวนี้ อาจจะ มี บทบาทในการช่วยผู้เล่นใหม่ ต้องมาดูกันว่าคุณรู้สึก ขาดตกบกพร่องในการจัดการกับศัตรูที่หลุดไปแนวหลังไหมจะมีศัตรูที่เดินทะลุบล็อกได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดรู้สึกเคลียร์ไม่ทัน คลิกช่วยได้นะครับเดี๋ยวไปดูใน Paradox Simulation จะเห็นภาพมากขึ้น คลิกสามารถช่วยได้หรือถ้ารู้สึก damage ไม่พอคลิกจะช่วยได้แต่ว่า ตัวคลิกเองนะครับตัวพลังโจมตีตั้งต้นเนี่ยจะถือว่าน้อยมากนะครับตัวละครนี้ จะต้องพึ่ง buff จากการโจมตีเป้าหมายเดิมซ้ำๆนะ เพราะงั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับศัตรูที่มันตัวบางอยู่แล้วมันยิงแป๊บๆมันหายจะเหมาะกับศัตรูที่อาจจะใช้เวลาในการโจมตีหน่อยแล้วก็ ศัตรูที่มักจะหลุดไปแนวหลังอันนี้ก็เหมาะนะครับ พอเปิดใช้งาน skill ก็จะ จัดการตัวนั้นได้โดยที่ ไม่ต้อง เครียดมากนักนะ เดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation ครับ มาดูกันที่ Paradox Simulation นะครับให้เลือกเป็น2นะครับ
できる限りやります。
มาถึงก็ลงคลิก
今回はどんな面白い動画が撮れるかな。
แล้วก็หันลงได้เลยครับแล้วก็เอาแท่น เพิ่ม SP ให้คลิกไปนะครับก็เร่งความเร็ว ในช่วงแรกๆจะไม่มีอะไรหรอกก็ปล่อยให้คลิกตีไปนะครับ wave นี้นะครับ ไอตัวพอไอตัวโดรน
ドクターの言う通りにするよ。
มันเข้ามาระยะก็เปิด skill ได้นะครับ
はいよ、見えたよ。
skill มัน จะทำให้โจมตีไปถึงช่องนี้ได้นะครับ ไอตัวพวกเนี้ยอันเนี้ยจะเห็นว่ามันมีอันนี้คือโดรนนะไอตัวขาวๆเนี่ยพอดีผมใส่ skin นะก็เลยเป็นรูปอย่างนี้นะที่จริงมันจะเป็นลูกบอลนะครับ อย่างที่บอกว่า skill 2ทำให้มีโอกาสติด stun ไอตัวโดรนเมื่อกี้ถ้ามันติด stun มันก็จะร่วงลงมาจากโดรน แล้วไอตรงนี้มันเป็นเหวนะครับมันก็ตายไปเรียบร้อยอ่ะตรงนี้ พอใกล้เข้าระยะเปิด skill ได้เลยนะครับ
ドクターの言う通りにするよ。
ตัวนี้มันเป็นตัวที่บล็อกไม่ได้และเป็นตัวที่เลือดเยอะนะครับเพราะงั้นเปิดไว้ชัวร์กว่านะ
見えたよ。
ถ้าเกิดหลุดสมมุติหลุดไปแนวหลังแล้วเนี่ยอย่างน้อยโดรนก็ตามยิงได้นะครับ ทีนี้ตัวสุดท้าย เดี๋ยวพอ skill พร้อมแล้วกดได้เลยนะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะ อันเนี้ยเข้าระยะกดเปิด skill นะครับ เปิด2 skill เลย ก็เป็นอันจบนะครับ ไม่ได้ยากอะไร
このまま
ก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ ตัวละครนี้ผมว่ามือใหม่มีโอกาสจะหยิบมาใช้สูงนะครับ อาจจะ ลองสำรวจทีมตัวเองดูก่อนนะครับว่า ขาดตัวละครประเภทไหน เล่นเจอศัตรู อะไรแล้วเราติดขัดนะครับ ถ้าเกิดเจอแบบตัวพวกตะเกียนะครับที่เห็นใน Paradox Simulation เลยนะสามารถเอา Click มาช่วยได้นะครับตามที่เห็นนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ